สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ประเภทเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 จังหวะมือสองนะครับ เป็นสเปค Honda นะ number ตัวนี้ A4 นะครับ ราคา 2,250 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ปิดการขายได้ปิดเลย นานๆมีทีนะครับ นานๆเราจะทำขึ้นอีกครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 จังหวะนะครับ ช่วงนี้งานหน้าร้านยาวหน่อยนะเราก็ไม่มีเวลาจะทำเครื่องมือสองขึ้นนะครับ วันนี้มีมา 1 ตัว ผมมีสินค้ามาอีก 1 ตัวนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็กลุ่มเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ แล้วก็เพจช.วัฒนาอะไหล่และอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะทดลองฟังเสียงไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 จังหวะนะครับ อะไหล่ใช้กับ Honda ได้เลยนะครับ Number A4 นะครับ ราคา 2,250 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เครื่องยนต์ทำงานในนิ่มนวลมากนะครับ นิ่มนวลมากราคา 2,250 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจปิดการขายได้ปิดเลยนะครับ ลูกค้าต้องการให้เก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอนก่อนก็ได้นะครับขนส่งถ้าเก็บปลายทางจะมีเงื่อนไขก็คือจะเพิ่มประมาณ 250 บาทนะครับ ทั่วประเทศนะครับ 250 บาทนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ 250 ตัวนี้คือ 2,250 นะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็ 2,500 นะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ราคานี้นะครับ แต่ถ้ามีคุณลูกค้าโอนก่อนยังไงก็ราคา 2,250 บาทนะครับ เราจะมีชุดสายสะพายนะครับที่นอกเหนือจากตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ใบตัดหญ้านะครับ ตัวนี้นะครับเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับปิดการขายได้ปิดเลยนะครับ ราคา 2,250 บาทนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็กลุ่มเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ